คำว่าดวงตาเห็นธรรมก็คือเห็นภายในวัฏสงสาร เห็นธรรมคือความไม่เที่ยงของขันธ์ห้าร่างกาย เห็นธรรมคือความไม่เที่ยงของสังสารวัฏที่แปรเปลี่ยนแปรปรวน ไปตามกระแสกรรมไปตามกระแสจิตวิบากที่เราสร้าง เมื่อจิตเราเห็นประโยชน์ จิตเรามีความปรารถนาออกจากสังสารวัฏนี้ เราก็ได้ชื่อว่าเริ่มก้าวย่างเข้าสู่ กระแสของโลกุตตรธรรม เมื่อเริ่มเดิน เริ่มปฏิบัติ เริ่มพิจารณา เริ่มปรารถนาพระนิพพาน จิตเราก็เข้าสู่ ความเป็นอริยจิตเบื้องต้นคือความเป็นพระโสดาปัตติมรรคคือก้าวปฏิบัติสู่ความเป็นพระโสดาบัน บุรุษทั้งสี่คู่คือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล สกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผลอนาคามีมรรคอนาคามีผล อรหันตมรรคอรหันตผล อยู่ในกระแสของมรรคผลพระนิพพาน